เธอรู้ไหมว่าในโรงเรียนนี้มีตำนานเกี่ยวกับ skibidi
เงียบปากผี skibidi อะไรอ่ะที่นี่ไม่มีผีไม่มีผี skibidi เป็นไงครับผมหล่อไหม
ไอเด็กอ้วน
skibidi ของรักของฉัน
แชมป์
เฮ้ยอะไรพวกเธอ
นั่นมัน skibidi นี่เธอเอา skibidi เข้ามาในโรงเรียนนี้ได้ยังไงเธอรู้ไหมว่าในโรงเรียนนี้มีตำนานเกี่ยวกับ skibidi
เงียบปาก ก็ฉันเล่นตั้งนานผี skibidi อะไรอ่ะมันไม่มีจริงหรอก
ถ้าเธอไม่เชื่อเธอก็อย่าลบหลู่นะ
เธอว่าที่นี่มีผีเหรอเดี๋ยวฉันจะนอนโรงเรียนนี้ให้ดูหนึ่งคืนเลยถ้าฉันไม่เป็นอะไรแสดงว่าที่นี่ไม่มีผีไม่มีผี skibidi
เฮ้ยก็ได้ก็ได้แต่เธอต้องไลฟ์สดด้วยนะฉันจะได้รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่
ได้ได้เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูเลย ก็แค่ผี skibidi สวัสดีครับโลกโซเชียล เป็นไงครับผมหล่อไหมวันนี้ผมจะมานอนที่โรงเรียนให้พวกกูผีรู้ว่าผี skibidi ไม่มีจริงเอ๊ะแอะ เสียงอะไร ขนาดยังไม่ค่ำก็ยังมีเสียงแปลกๆเลยนะครับผมน่าจะเสียง skibidi หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดู เฮ้ยมีจริงหรือเปล่าเนี่ยดูเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ
ไอเด็กอ้วน
ผมเจอแล้วครับทุกคน อ้าอ้า ผี skibidi มีจริง จะไปไหน ผีตะเคียนแก่
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้